สภามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดการประชุมครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการประชุมร่วมกับคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้ว ยังเป็นการวางแผนยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อน The New Isan ซึ่งได้จัดให้มีการศึกษาดูงานนอกสถานที่ ณ จังหวัดชลบุรี เพื่อให้ผู้บริหารได้รับมุมมองใหม่ๆ และได้สัมผัสกับพื้นที่ที่เป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จ นำไปสู่การพัฒนาและยกระดับภูมิภาคอีสาน การศึกษาดูงานนอกสถานที่นับว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้ผู้บริหารได้แลกเปลี่ยนมุมมองและเทคนิคการทำงานจากผู้เชี่ยวชาญ และนำความรู้เหล่านี้กลับมาปรับใช้ในองค์กร อีกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้เกิดความกระตือรือร้นในการพัฒนาภาคอีสานให้เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในอนาคต ในที่ประชุมครั้งนี้ได้มีการวางเป้าหมายการพัฒนาภาคอีสานให้เป็น North Eastern Economic Corridor หรือ เอ็น อี อี ซี ซึ่งจะเป็นฐานอุตสาหกรรมชีวภาพ หรือ Bioeconomy แห่งใหม่ของประเทศไทย พร้อมทั้งได้เรียนรู้จากการศึกษาดูงานในพื้นที่สำคัญ เช่น นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โครงการนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี หรือวังจันทร์วัลเล่และนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาภาคอีสานให้เติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น จะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษาดูงานและการประชุมครั้งนี้ มาปรับใช้ในการวางแผนกิจกรรมและโครงการในอนาคต เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ The New Isan และพัฒนาภาคอีสานให้เป็นฐานเศรษฐกิจใหม่ที่แข็งแกร่งในเวทีโลกต่อไป
ผมเองเนี่ยทราบดีว่าบางจุดบางเวลาของประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับเราใช้นโยบายพิเศษ เช่นเมื่อตอนสมัยประมาณสักสี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยเราก็เศรษฐกิจเรามีปัญหาเยอะเพราะว่าราคาน้ำมันมันแพงนะครับเราต้องซื้อน้ำมันแล้วเราไม่มีรายได้พอตอนนั้นรัฐบาลก็พยายามหารายได้พิเศษพอดีเรามีแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยขึ้นมาช่วย เราก็เลยตอนนั้นรัฐบาลก็เลยใช้นโยบายพัฒนาพื้นที่ภาคตะวันออก ผมเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าได้เข้าไปร่วมงาน ในการวางแผนพัฒนาพื้นที่ภาคตะวันออกหลังจากนั้นมา สามสิบ ปีนี่ก็เห็นชัดเจนเลยว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยแล้วก็ทำให้ประเทศไทยขยายตัวได้มากปัจจุบันนี้รัฐบาลก็ได้ หมายถึงภาครัฐนะครับรัฐบาลต่อเนื่องกันเนี่ย ก็พยายามที่จะหา จุดที่มาช่วยการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกรอบหนึ่งรอบนี้ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมใหม่ๆรอบนี้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับการที่เราเชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆมากขึ้นตามนโยบายที่จีนก็พยายามให้มีการเชื่อมโยงกันก็มีโครงการ อี อี ซี ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็อยากจะให้ชาวมขผู้บริหารกรรมการได้รับทราบว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันเกิดขึ้นด้วยเหตุผลอะไร แล้วจากการเปลี่ยนแปลงนี้ผลของมันเป็นอย่างไรผลก็คือประเทศไทยมีความเจริญขึ้นมาระดับหนึ่งตอนนี้ผลต่อมาก็คือเมื่อเราทำ อี อี ซี เนี่ยก็เชื่อว่าประเทศไทยก็จะเข้าสู่เขตของความเจริญอีกระดับหนึ่งเป็นนั่นก็คือเหตุผลที่ต้องการให้ชาวมขเนี่ยได้ทราบครับ ที่พอมาถึงตอนยุค อี อี ซี เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาคอีสานก็คือว่าได้มีการเชื่อมโยงไปหาประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจีนที่สำคัญมากด้วยสะพานที่เกิดขึ้นใหม่ๆหลายสะพานด้วยกันด้วยรางรถไฟที่เกิดขึ้นด้วยรถไฟความเร็วสูงที่จีนมาถึงลาวแล้วแล้วก็จะต่อมาที่ไทยแล้วลงไปถึงทางภาคใต้ด้วยเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้ภาคอีสานเนี่ยมีทางออกขณะนี้กลายเป็นแลนด์ลิงก์คือเป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ที่เจริญมากก็คือจีนกับเวียดนามกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ในภาคตะวันออกของเราในประเทศไทยจังหวัดชลบุรีระยองฉะเชิงเทราพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในทางเศรษฐกิจต่อไปก็คือว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นใน อี อี ซี เนี่ยจะต้องออกไปทางภาคเหนือผ่านภาคอีสานเลยทำให้ภาคอีสานเนี่ยเกิดมีโอกาสใหม่ๆที่ชัดเจนเลยก็คือโอกาสทางด้านโลจิสติกส์คือขบวนการขนสินค้าและบริการ เมื่อผ่านมาก็เกิดธุรกิจขึ้นมาใหม่ๆมากมายแล้วเมื่อเกิดธุรกิจขึ้นมาใหม่ๆก็เกิดโอกาสในการทำมาหากินทำมาหาเลี้ยงชีพทำธุรกิจของประชาชนผมก็เลยคิดว่าการที่มี อี อี ซี นี้จะเป็นตัวช่วยเปลี่ยนเศรษฐกิจของภาคอีสานอย่างสำคัญเพราะภาคอีสานปัจจุบันนี้ไม่เหมือนเดิม